สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ชาวราศีกุมภ์นะคะ ก็กลับมาเจอกันกับมิ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในคลิปนี้นะคะ มิ้งก็จะมาอ่านดวงในช่วงของเดือนมกรานะคะ ก็คือปีใหม่เลยนะของปี 2022 นะคะ ก็มาดูว่าช่วงมกราจะเป็นอย่างไรบ้าง แต่ว่าในคลิปนี้นะคะเดี๋ยวมิ้งจะเอาอีกศาสตร์หนึ่งนะคะ เข้ามาอ่านให้นะ ก็จะเป็น Western Astrology นะคะ หรือศาสตร์ตะวันตกที่ทุกคนเข้าใจกันนั่นเองนะคะ ก็สำหรับใครที่ไม่แน่ใจว่าเราอยู่ในราศีกุมภ์ตามศาสตร์ตะวันตกไหม สามารถไปดูรายละเอียดวันที่ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ ที่ description มีเขียนเอาไว้ให้แล้ว คนที่สามารถดูได้นะคะ ก็เป็นได้ตั้งแต่ ชาวราศีกุมภ์ คนที่มีราศีกุมภ์ คนที่มีลัคนากุมภ์นะคะ หรือคนที่มีคนรักหรืออะไรแบบนี้แล้วเราอยากแอบรู้ว่าเขาจะเป็นยังไงในช่วงมกราก็สามารถมาดูได้นะคะ ก็จะใช้ศาสตร์ดวงดาวในการดูเนาะก็จะเป็นภาพรวมนะคะว่าเป็นยังไงเราจะได้เตรียมตัวได้ด้วยจะเกิดเรื่องราวประมาณไหนหรืออะไรแบบนี้นะแล้วก็ในช่วงท้ายๆคลิปนะคะเดี๋ยวมิ้งจะมีการเปิดไพ่เนาะก็มีการเช็คพลังงานกันอีกทีนึงนะคะว่าในเรื่องของความรักมันจะเป็นประมาณไหนนะจ๊ะโอเค ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะคะสำหรับชาวราศีกุมภ์นะคะต้องบอกว่าในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีกุมเนี่ยมีดาวเสาร์นะคะ เข้ามาสถิตนะคะ อยู่ในราศีซึ่งปกติแล้วอะ ดาวเสาร์ว่าจะอยู่ในแต่ละราศีประมาณสัก3ปีนะคะ ซึ่งอันนี้อาจจะเหลืออีกประมาณปีครึ่ง2ปีเสาร์ก็อาจจะหลุดออกจากราศีกุมนะคะ ข้อดีของการที่มีเสาร์เข้ามานะคะ ก็คืออาจจะช่วยลดทอนในเรื่องของความเร็วของชาวกุมนะคะ คือกุมเป็นคนที่ทำอะไรรวดเร็วมากนะคะ คิดเร็วทำเร็วทำอะไรไม่เหมือนใคร แปลกแหวกแนวหรืออะไรประมาณนี้นะ แต่แบบทำปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าพอมีเสาเข้ามาเขาดีก็คืออาจจะทำให้เป็นคนที่ทำอะไรช้าลงละเอียดมากขึ้นนะคะ จริงจังทุ่มเทแล้วก็อดทนมากขึ้นนั่นเองนะคะ ก็คล้ายๆว่าถูกบังคับให้แบบต้องมีความรับผิดชอบหรือว่าต้องโตมากกว่าที่เป็นหรืออะไรประมาณนี้ แต่ข้อเสียก็อาจจะทำให้มีความรู้สึกเหมือนกับกดดันมีความเครียดอยู่เหมือนกันนะในการที่เราเหมือนจะโตไปอีกระดับหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นเหมือนกับดวงใหญ่เนาะก็คือเสาร์ว่ามันอยู่แบบเป็นปีนะคะ แต่คราวนี้ถ้าเรามาดูในช่วงของเดือนมกรานะจะเป็นยังไงนะคะ ในเดือนมกราช่วงประมาณต้นเดือนเลยนะคะ วันที่ 3 อันนี้มิ้งปักหมุดที่ไทยนะ เพราะว่าจริงๆถ้าเป็นแบบโซนยุโรปอะมันต้องเป็นวันที่ 2 มกรานะคะ คือจะเกิด New Moon นะคะ in Capricorn นะคะ New Moon นะคะของชาวราศีกุมในรอบนี้จะไปเกิดนะคะในเรือนที่ 12 นะคะ เรือน 12 มันเลยหมายถึง การ healing การเยียวยาอะไรประมาณนี้นะคะ บวกกับ New Moon นะคะที่มันถ้าแปลไทยแปลว่าจันดับนะคะ อาจจะฟังดูน่ากลัวแต่จริงๆแล้วมีความหมายที่ดีนะ มันเหมือนกับก่อนหน้านี้เราอาจจะมีการเคลียร์จบบางสิ่งบางอย่างไปนะคะ แล้วก็ในช่วงต้นเดือนมกรานะคะ จะมีการเริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆ การเริ่มต้นในที่นี้นะคะ เป็นได้ตั้งแต่ มันเหมือนกับไปตกเรือ 12 เนาะการ healing การเยียวยานะคะ เช่นจากที่เราอาจจะมีความเครียดความกดดันบางสิ่งบางอย่างนะคะ เรารู้วิธีนะคะในการที่เราจะ healing เยียวยาตัวเอง เยียวยาคนอื่น หรืออะไรแบบนี้รู้วิธีที่ทำให้ตัวเองรู้สึกดีผ่อนคลายสบายใจได้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นการช่วยเหลือ support คนอื่นด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวกุมภ์เขาจะขึ้นชื่อในเรื่องของจิตอาสานะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงต้นปีต้นเดือนนะคะ ก็จะทำให้ชาวราศีกุมภ์แบบว่าจ่ายเงินหนักจ่ายเงินเยอะนะคะ ไปกับการทำบุญในการช่วยเหลือหรือเป็นการลงแรงนะคะ ไป support คนอื่นหรืออะไรประมาณนี้ แล้วเรือ 12 ก็คือไม่ค่อยออกหน้าด้วยนะคะ เหมือนกับอยากทำอ่ะอยากช่วยอยาก support นะคะ แต่ว่าไม่ค่อยออกสื่ออะไรสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะ อันนี้คือแอบคันจมูกนะ คราวนี้นะคะ New Moon นะคะทำมุม trine นะคะทำมุมที่ดีนะคะกับยูเรนัสนะคะที่อยู่ในเรือนสี่นะ มันก็เลยอาจจะหมายถึงว่าการที่ชาวราศีกุมนะคะเกิดการเหมือนกับเปลี่ยนแปลงนะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะก็อาจจะการที่เราเหมือนรู้สึกดีสบายใจก็อาจจะส่งผลทำให้เหมือนกับครอบครัวของเราเหมือนกับสบายใจ happy ไปด้วยหรืออาจจะหมายถึงครอบครัวของเราเนี่ยแหละเป็นคนที่เยียวยาทำให้เรารู้สึกสบายใจหรือว่ารู้สึกดีได้ด้วยเหมือนกันนะคะและอาจจะเป็นช่วงที่เราค่ะเหมือนกับได้ทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันรู้สึกว่ามันฟูอ่ะใจมันฟูได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกดีสบายใจหรืออะไรแบบนี้ได้นะคะในช่วงของ ต้นเดือนนั่นเองนะคะ คราวนี้นะคะในส่วนของตัว New Moon นะทำมุมที่ดีนะคะกับตัว เนปจูนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยเหมือนกับการเริ่มต้นใหม่ของเราในที่นี้นอกจากจะเป็นการ healing หรืออะไรแล้วนะคะอาจจะเป็นในเรื่องที่เราจะเริ่มมีความสนใจนะคะในเรื่องที่เกี่ยวกับโหราศาสตร์ไสยศาสตร์การเข้าวัดการทำบุญนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้มิ้งบอกว่าชาวราศีกุมจะแบบ อยู่กับการทำจิตอาสาช่วยเหลือคนอื่นนะคะแล้วก็การ healing คนอื่นด้วยนะแต่การ healing คนอื่นของชาวราศีกุมมีโอกาสที่จะทำให้เหมือนกับเสริมในเรื่องของการเงินนะคะเข้ามาด้วยเหมือนกันนะ ที่จริงถ้าแบบสายมูหน่อยนะมีแนะนำชาวราศีกุมนะคะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์การนั่งสมาธิตักบาตรอะไรก็ได้นะหรือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะอาจจะช่วยเสริมนะคะในเรื่องที่เกี่ยวกับรายได้หรือการเงินเข้ามาหรือในช่วงนี้ถ้าเราทำอะไรที่เหมือนกับเป็นการช่วยเหลือคนอื่นก็มีโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนกลับมาได้ด้วยเหมือนกันนะคะต่อมานะคะนอกจากว่า ในช่วงของวันที่ 3 นะคะที่มี New Moon แล้วนะคะก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือ Mercury Enter Aquarius นะคะก็คือดาวพุธนะคะย้ายเข้าสู่ราศีกุมหรือลัคนากุมนั่นเองนะคะก็ดาวพุธมันเป็นในเรื่องของคำพูดแล้วก็การสื่อสารนะคะเพราะฉะนั้นพอเข้าราศีกุมเนี่ยอาจจะทำให้ ชาวกุมนะคะในช่วงต้นเดือนอาจจะมีความคิดที่แปลกแหวกแนว คือเดิมทีก็เป็นคนที่คิดอะไรที่นอกกรอบอยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะเหมือนกับมีการคิดอะไรมากขึ้นนะคะ เอาสิ่งที่เป็นตัวตนของเรานะคะ เหมือนกับมาทำบางสิ่งบางอย่างนะ หรือแชร์ความเป็นตัวเองออกไปอย่างนั้นก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะโดดเด่นในเรื่องของการสื่อสารนะ ออกสู่สาธารณะได้นะคะ หรือเป็นลักษณะของการที่เหมือนกับเป็นการใช้สื่อออนไลน์โซเชียลนะคะ ให้เป็นประโยชน์ได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ดาวพุธตรงเนี้ยมันทำมุมที่อาจจะแบบไม่ค่อยดีนะคะ กับตัวยูเรนัสนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะมันเลยเหมือนกับบางทีเรามีไอเดียอะไรใหม่ๆนะ แล้วเราก็อาจจะมีการแชร์พูดอะไรไปนะคะ กับคนที่บ้านอะไรตอนนี้ประมาณนี้ แต่ว่าคนที่บ้านบางทีเขาอาจจะไม่ได้เก็ตเท่าไหร่อ่ะ ดูเหมือนเขาจะฟังดูเหมือนจะเข้าใจ แต่ก็จะมีความแบบได้หรอ มันใช่หรอ หรืออะไรแบบนี้ได้เหมือนกันนั่นเองนะคะ โอเค คราวนี้อันนี้ก็คือเป็นช่วงของถ้าเป็น Mercury นะ ดาวพุธนะคะ ก็อาจจะส่งผลเนี้ยประมาณสักครึ่งเดือนนะคะ ครึ่งเดือนก็คือเหมือนกับว่าจะมีความเป็นชาวราศีกุมคิดเร็ว พูดเร็ว ทำเร็ว หรืออะไรประมาณนี้จนเหมือนกับบางทีคนที่บ้านตามไม่ค่อยทันอะไรประมาณนี้ได้ค่ะ แล้วก็เป็นช่วงที่แบบทำบุญช่วยเหลือ healing การ healing ก็ทำให้ได้เงินด้วยนะคะ ต่อมานะคะ พอในช่วงของครึ่งเดือนนะคะ ครึ่งเดือนมกราวันที่ 15 นะคะ ก็จะมี Mercury นะคะ retrograde นะ ก็คือดาวพุธถอยหลัง อันนี้เป็นสิ่งที่ชาวกุมอะค่ะอาจจะต้องระวังเยอะนิดนึงนะ เพราะปกติชาวกุมเป็นคนที่ทำอะไรรวดเร็วมากอยู่แล้ว เป็นทุนเดิมนะคะ พอบวกกับพุธถอยหลังที่มีปัญหาในเรื่องคำพูดการสื่อสารนะคะ อาจจะทำให้หนึ่งมีการเข้าใจผิด นะคะ แบบการแบบรับข้อมูลที่ไม่ละเอียดมากพอหรืออะไรประมาณนี้แล้วเราก็ถ่ายทอดออกไปเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องระวังนิดนึงนะคะ แล้วก็ ในส่วนของดาวพุธถอยหลังนะคะ ก็อาจจะ เหมือนกับทำให้เรามีอะไรบางอย่างที่เราเคยอาจจะคิดแล้วเป็นไอเดียที่แปลกใหม่ของเรา เรารู้สึกสนใจแล้วมันเป็นตัวตนของเรานะคะ มีการเอามาทำบางสิ่งบางอย่างให้มันเกิดขึ้นจริงอย่างนั้นก็ได้นะคะ คือเอาสิ่งเก่าๆที่เราสนใจอะไรแบบนี้เข้ามาทำบางสิ่งบางอย่างนั่นเองนะคะ แล้วก็ดาวพุธนะพุธถอยหลังนะคะ มันยังเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับพวกอุปกรณ์สื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับใครในช่วงครึ่งเดือนหลังนะที่ต้องมีการทำในเชิงที่แบบออนไลน์ก็ดี การต้องใช้เทคโนโลยีเยอะๆ หรืออะไรแบบนี้ให้ระวังนะคะ เพราะ มันอาจจะแบบ มีการเกิดคล้ายๆว่าเกิดปัญหาอะไรประมาณนี้ อย่างตอน mink อะตอนที่เป็นแบบพุธถอยหลังอะ Mercury retrograde นะคะ ก็คือมือถือพังไปเลย ก็คือจากตอนแรกที่มันก็ใช้ได้ปกติ พอช่วงนั้นมาเปิดปุ๊บปรากฏว่ามันรวนมันพังไป สำหรับใครที่มีข้อมูลสำคัญนะคะ กรุณา backup ข้อมูล เก็บข้อมูลให้เรียบร้อยนะคะ เผื่อเครื่องมีปัญหาอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ในเรื่องของเอกสารก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะคะโอเค ซึ่งพุธถอยหลังเนี่ยมันก็จะส่งผลไปจนถึงประมาณปลาย ปลายเดือนเลยนะคะแล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องที่พูดถึงหลังบางคนก็พูดถึงคนรักเก่าอะไรแบบนี้ได้นะเพราะฉะนั้นครึ่งเดือนหลังของมกราถ้าเกิดใครมีความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนกับมีการไปไปมามาหรืออะไรประมาณนี้ก็อาจจะทำให้ยังมีการวนเวียนในความสัมพันธ์ตรงนี้เหมือนวนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะอาจจะเจอผ่านจากอินเทอร์เน็ตได้นะอินเทอร์เน็ตสื่อโซเชียลเฟซ IG หรืออะไรแบบนี้อาจจะมีการพูดคุยได้ด้วยเหมือนกันนะคะ โอเคอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวพุธแล้วก็ในช่วงประมาณครึ่งเดือนนะอยากให้ระวังนิดนึงนะคะคือมันมีดาวที่ทำมุมเสียซึ่งต้องบอกว่ามันโดนทุกราศีเพียงแต่ว่ามันจะไปตกเรือนไหนของแต่ละราศีมากกว่านะคะขออนุญาตนะ โอเคกลับมาแล้ว <laughs> ไปจามมา เรามาต่อนะคะคราวนี้ ในส่วนของตัวชาวราศีกุมเองนะคะมันก็จะมีดาวที่เหมือนกับว่ามันเดินแล้วมันไม่ค่อยดีนะสิ่งที่ควรระวังในช่วงประมาณครึ่งเดือนหลังนะคะก็เป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับการเงินนะคะ อาจจะเกิดจากเพื่อนนะคะ เป็นเพื่อนก็ได้นะเราอาจจะเป็นเพื่อนที่ไม่ได้สนิทมากอ่ะแต่เป็นคนที่แบบรู้จักกันนะคะอาจจะมีการมาขอความช่วยเหลืออาจจะเป็น feel ของการขอมาหยิบยืมในเรื่องที่เกี่ยวกับการเงินหรืออะไรประมาณนี้ให้เรา support อะไรแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะซึ่งมันเหมือนกับตัวชาวราศีกุมในช่วงนี้คือมันเหมือนกับ มันเหมือนกับค่อนข้างจะใจดีหรืออะไรแบบนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นน่ะแล้วดาวศุกร์ก็ไปตกอยู่ในเรือนที่12อีกก็คือการช่วยเหลืออีกอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นน่ะเราลองประเมินในส่วนของตัวเรานะว่าการช่วยเหลือตรงนี้เราเดือดร้อนไหมถ้าเราไม่ได้เดือดร้อนเราก็ช่วยเท่าที่เราช่วยไหวแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมัน ไม่โอเคหรืออะไรประมาณนี้ก็อยากที่จะให้ระวังนะคะ เพราะอาจจะแบบ เป็นฟีลที่เหมือนกับถ้าเขาแบบมาขอยืมหรือรับแบบรับปากว่าเอ้ยจะคืนเท่านี้เท่านี้มันอาจจะไม่ได้ ตามที่เหมือนกับบอกกันไว้อะไรแบบนั้นได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ ถ้าแบบเป็นในเชิงของความรักหรืออะไรประมาณนี้ จริงๆมันมีโอกาสที่จะได้เจอใครบางคนนะสำหรับคนโสดนะคะแล้วรักก็จะแบบโหหลงมากอะ หลงแบบหลงมากอยากแบบ skinship อยากใกล้ชิดอยากอยู่แบบ เหมือนเราจะตัวติดกันหรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะแต่มิ้งรู้สึกว่าดาวมันยังเดินไม่ค่อยดีนะคะเพราะฉะนั้นน่ะก็ต้องเหมือนคุมใจของเราให้ดีอะมันเหมือนกับช่วงนี้ถ้าชอบก็จะชอบมาก แล้วก็หลงมาก เนี่ยแล้วมันตกการเงินแล้วก็ระวังเรื่องการช้อปปิ้งการใช้จ่ายด้วยคือถ้าเกิดไปอินกับอะไรก็จะจ่ายแหลกจ่ายทุกอย่างหรืออะไรแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมวางแผนนะคะในเรื่องของการเงินเอาไว้ด้วยในช่วงประมาณครึ่งเดือนมกรานะจ๊ะ ต่อมานะคะวันที่18บ้าง ในส่วนของวันที่18นะอย่างที่ mink บอกนะ mink ปักที่ไทยนะคะเพราะว่าจริงๆถ้ายุโรปอะมันอาจจะเหลื่อมกันวัน2วันนะเช่นเป็น17อะไรอย่างเงี้ยของ mink ก็คือ full moon นะคะจะเกิด full moon อีกครั้งหนึ่งนะคะในช่วงประมาณวันที่ 18 นะคะ มกรานะ มันก็จะไปตกอยู่ใน ราศีกรกฎนะคะ ซึ่งมันเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับการงานอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นการจบบางสิ่งบางอย่างนะ เพราะฉะนั้นนะงานอะไรที่เรารู้สึกเหมือนกับทำแล้ว แล้วมันก็ยังไม่ลงตัว ยังไม่เคลียร์นะคะ ก็อาจจะแบบเคลียร์จบชัดเจนอะไรมากขึ้นนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงาน จะบอกว่าเป็นการ คล้ายๆว่าจะบอกย้ายงานมันก็ พอได้นะ ซึ่งมันอาจจะเกิดจากการที่มันต้องมีผู้ใหญ่ support อะไรนิดนึงนะ มันเหมือนกับมันต้องมี backup นิดนึงอะถ้าเราแบบอยากย้ายงาน แต่ว่าในช่วงของ full moon นะคะ Cancer นะ มันเหมือนกับเราอาจจะมีการจบในเรื่องที่เกี่ยวกับการงานหรืออะไรประมาณนี้ ถ้าเรามีความกังวลอะไรบางอย่างในเรื่องการงาน มันอาจจะเคลียร์ มันอาจจะจบได้นะคะ หรือ เดือน 6 มันไปในเรื่องของความช่วยเหลือนะคะ เช่นจากที่ก่อนหน้านี้ในช่วงประมาณครึ่งเดือนแรกก็คือช่วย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 นะคะ พอในช่วงประมาณวันที่ 18 นะ เราจะเริ่มเหมือนกับมาฉุกคิดอะไรแบบนี้ได้เหมือนกันว่าเอ้ย เราต้องกลับมาทำเพื่อตัวเองบ้างแล้วนะคะ เราอาจต้องกลับมา support ในเรื่องของสิ่งที่เราต้องการ หรือเป็นคนที่แบบใกล้ชิดคนที่รักเราจริงๆ แบบเป็นคนใกล้ตัวหรืออะไรแบบนี้ เพราะว่าเมื่อกี้ในช่วงครึ่งเดือนก็บอกว่าจะเป็นเพื่อนที่อยู่ไกลหน่อย มีการมาขอความช่วยเหลือหยิบยืมหรืออะไรก็ตาม แต่ว่าพอวันที่ 18 รู้สึกว่าเฮ้ยเราน่าจะ keep เฉพาะคนที่แบบว่าเขาดีกับเราจริงๆ หรืออะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือจะเกิดเหมือนกับมาจะเคลียร์ในเรื่องอะไรที่เราเคยช่วยหรือสละมากๆ เราก็อาจจะลดลงได้ด้วยเหมือนกันนะคะ คราวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู ในช่วงของปลายเดือนบ้างนะคะ ปลายเดือนนะคะ ก็จะมีวันที่ 25 นะคะ มี Mercury นะคะ ก็คือดาวพุธก็ยังคงถอยหลังอยู่นะ แล้วก็อาจจะถอย ยาวแล้วก็เลยไปเข้ามกรอีกรอบนึงนะคะ ก็คือถอยยาวๆเลยนะเนาะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้เหมือนกับ ในช่วงปลายเดือนนะ ถ้าเกิดมันมีการทำอะไรที่คล้ายๆเหมือนเป็นข้อตกลงที่เป็นเหมือนกับโปรเจกต์ใหญ่ๆ หรืออะไรใหญ่ๆ อันนี้ให้ระวังในเรื่องของเอกสารมากๆ อะไรแบบนี้เอาไว้นะคะ แล้วก็มันเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับเหมือนการทำโปรเจกต์ใหญ่ แล้วก็โครงสร้างบางสิ่งบางอย่างหรืออะไรประมาณนี้ เหมือนกับเราต้องรอบคอบมากขึ้นระวังมากขึ้นหรืออะไรแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็มันไปตกอยู่ในเดือน 12 อ่ะ คืออยากให้หลักๆมันก็ยังเป็นในเรื่องของความช่วยเหลือหรืออะไรแบบนี้นะ มันเหมือนกับ บางทีอ่ะ เราอาจจะแบบต้องระวังการเหมือนกับไปพูดว่าจะไปช่วยหรืออะไรประมาณนี้ แล้วปรากฏว่าเราต้องไปรับผิดชอบในสิ่งที่เราได้พูดหรือลั่นวาจาอะไรออกไปอะไรแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ดาว พุธนะคะเข้าเรือน12 จากตอนแรกที่เราอาจจะแบบคิดเร็วทำเร็วอะจากการที่ตอนแรกอยู่ในราศีกุมเนาะพอมันถอยเข้ามากรเรือน12 ก็อาจจะ ความคิดคำพูดอาจจะช้าลงนะคะก็จะคิดเยอะมากขึ้นละเอียดมากขึ้นช้าขึ้นหรืออะไรประมาณนี้นะคะแล้วต่อมานะคะในช่วงของสิ้นเดือนนะคะก็จะมีดาวศุกร์นะคะกลับมาเดินปกติเนาะเพราะฉะนั้นทิศทางความรักก็อาจจะแบบโอเคมากขึ้นนั่นเองนะคะแต่ดาวศุกร์นะของชาว ราศีกุมนะคะก็คืออยู่ในเรือนที่2มันเหมือนกับถ้ามันเป็นรักมันจะความสัมพันธ์คลุมเครือไม่ชัดเจนเป็นรักที่เหมือนกับลับๆมันยังไม่ค่อยเปิดเผยอะไรสักเท่าไหร่นะคะแล้วก็อาจจะมีการไปไปมามา การไปไปมามาได้ตั้งแต่ว่าไปมาหาสู่ระหว่างบ้านสองบ้านหรืออะไรประมาณนี้แต่ว่าคนอื่นอาจจะยังไม่ค่อยรู้อะไรแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะแต่สำหรับคนที่เหมือนกับมีคู่อยู่แล้วนะก็อาจจะไม่ถึงการดูแลการช่วยเหลือกันค่ะแต่ว่าก็จะมีช่วงที่ห่างกันไปบ้างแต่ว่าในเรื่องของใจก็มีมองว่าก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะคะของในช่วงเดือน มกรานะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างคราวนี้เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่นะคะเช็คพลังงานนะในเรื่องของความรักนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ ใบแรกนะคะเป็น King of Swords ค่ะ Six of Pentacles Chariot ค่ะ Eight of Cups ค่ะ แล้วก็ Four of Wands นะคะ Queen of Swords ค่ะ Ten of Wands Three of Swords Hangman นะคะแล้วก็ Emperor นะคะคราวนี้ถ้าเกิดมาดูในส่วนของความรักนะของชาวราศีกุมบ้าง มีรู้สึกว่าชาวกุมมาจะแบบ เหมือนกับไม่ค่อยอินในเรื่องของความรักเท่าไหร่อะนะมีมองแบบนี้มันเหมือนกับชาวกุมอะค่ะ มันจะให้ฟีลที่เหมือนกับว่าฉันไม่ชอบอะไรเดิมๆซ้ำๆไม่ชอบอะไรจำเจฉันไม่อยากจะอยู่บ้านอะไรประมาณนี้มันเหมือนกับเรารู้สึกว่าเราอยากไปทำในสิ่งที่เราอยากทำเราอยากเนี่ยเราก็มี Six of Pentacles มันเป็นไพ่ใจดีนะแบบฉันรู้สึกว่าฉันจะยอมเหนื่อยฉันให้ความสนใจกับการที่แบบฉันยอมเหนื่อยนะฉันจะช่วยคนอื่นฉันอยากให้คนอื่นรู้สึกดีหรืออะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ตัวตนของชาวราศีกุมอ่ะได้แบบเป็น King of Swords นะเหมือนกับว่าเป็นเรื่องของความที่แบบรับผิดชอบหน้าที่อาจจะไม่ได้แสดงออกไม่ได้พูดเยอะว่าฉันจะทำอะไรอะไรให้แต่ว่าเป็นฟีลแบบลงมือเลยช่วยเลยทำเลยหรืออะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันค่ะแต่ด้วยตัวฐานน่ะมันขึ้นในเชิงประมาณว่าเหมือนกับ ไม่อยากอยู่บ้านนะบางทีอยู่บ้านเรารู้สึกมีปัญหากับคนที่บ้านไม่อยากจะพูดเยอะหรือไม่อยากอะไรมันเลยเหมือนกับชาวราศีกุมอยากที่จะแบบไปท่องเที่ยวออกนอกบ้านอยากไปทำอะไรที่ตัวเองอยากทำที่รู้สึกมี passion แล้วก็ ไปแบบไม่เหลียวเลยอะไรประมาณนี้นะฉันอยากทำอันนี้ฉันก็จะทำนะคะแล้วก็เป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะแบบมีความ strong ในตัวเองด้วยนะเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมภ์ก็เลยเหมือนกับมีความมั่นใจในตัวเองฉันอยากทำแบบนี้ฉันก็จะทำมีความสุข happy กับการได้ทำในสิ่งที่ต้องทำนะแต่ในขณะเดียวกันนะคนรักก็คือตรงข้ามเลยนะคะถ้าเกิดชาวราศี กุมนะมีคนรักนะคะ Three of Swords คนรักมีในเรื่องของความไม่สบายใจความเครียดนะคะความกังวลนะคะเช่นเป็นได้ตั้งแต่คนรักเขาเจอภาวะอะไรบางอย่างที่หรือถ้าเป็นความสัมพันธ์นะเขารู้สึกเขาเป็นคนแบกรับความสัมพันธ์ตรงนี้เหมือนพยายามจะประคองอะแต่ในช่วงมกราเราจะไม่ค่อยสนใจเขาเลยอะไรประมาณนี้เราจะไปเหมือนกับช่วยเหลือคนอื่นฉันจะไปทำ activity ของฉันนะคะคนรักต้องเป็นคนประคองความสัมพันธ์แล้วก็ fail อ่ะเราก็ทำอะไรไม่ได้ก็พยายามจะเข้าใจในสิ่งที่เราเป็นอะไรประมาณนี้นะคะพยายามที่จะแบบว่า ก็แบบเข้าใจอะพยายามจะเข้าใจอะไรประมาณนี้แต่ดูโดยรวมก็ยังถือว่าไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะในเรื่องของความสัมพันธ์นะมันเหมือนกับตัวเขาก็น่าจะ เหมือนกับมีการ support แหละเราอยากได้อะไรเขาก็พยายามจะช่วยพยายามทำให้เพียงแต่เขาอาจจะไม่ได้ happy ไปกับเราแค่นั้นเองนะคะไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะ คราวนี้นะคะเดี๋ยว mink จะมาเปิดไพ่นะคะให้อีกทีนึงในแต่ละสถานะนะเดี๋ยวขอปิดนิดนึงนะกลัวแบตหมด โอเค เดี๋ยวอันเนี้ยถ้าหมดเดี๋ยว mink ไปชาร์จนะคะเผื่อกลัวว่าเดี๋ยวมันแบบหายไปหมดเลยที่อัดมาคราวนี้นะคะถ้าเป็นในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะของชาวราศีกุมภ์นะคะในเดือนมกรานะคะความรักของคนโสดอะจะเป็นประมาณไหนนะคะต้องบอกว่าในช่วงนี้ชาวราศีกุมจะแบบอยากลองนั่นลองนี่หรืออะไรประมาณนี้เต็มไปหมดเลยนะคะเราก็เหมือนกับมีความสุขกับตัวเองอะ มีความสุขกับตัวเองแต่พอเหมือนเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับความรักอะมันเหมือนกับอาจจะเป็นตัวเราอะค่ะที่เหมือนกับไม่ค่อยทุ่มเทในเรื่องความสัมพันธ์รอนะรอใครสักคนที่เราจะรู้สึกคลิกจริงๆแล้วก็ปรับตัวเข้าหาเราได้แต่ถ้ามีเข้ามาเราก็จะคล้ายๆว่ามีการคล้ายๆว่าสร้างกำแพงขึ้นมาพอสมควรอะไรแบบนี้ได้นะคะ แล้วคราวนี้ถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้างนะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยบางคนอาจจะเครียดแล้วเครียดอีกเครียดซ้ำๆนะจนบางทีเหมือนกับอยากจะถอดใจแล้วฉันไม่อยากจะเอาแล้วหรืออะไรแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วมันอาจจะเป็นช่วงที่ ชาวราศีกุมภ์ค่ะรู้สึกว่าฉันต้องทำบางสิ่งบางอย่างแล้วเหมือนอยากจะหลุดออกจากสถานการณ์ตรงนี้แล้วนะคะไม่อยากจะไม่สบายใจไม่อยากเจอปัญหาเดิมๆซ้ำๆอาจจะกล้าเสี่ยงกล้าลองไปทำอะไรบางอย่างนะคะแบบมั่นใจแบบไม่รู้เอาความมั่นใจมาจากไหนอะนะฉันรู้สึกว่าฉันต้องทำอะไรบางอย่างแล้วนะคะเพื่อที่จะเคลียร์สถานการณ์ชวนอึดอัดตรงนี้ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ต่อมานะคะในส่วนของคนมีคู่นะคะมีคู่จริงๆความสัมพันธ์ยังถือว่าค่อนข้างดีนะถือว่าค่อนข้างดีเพียงแต่ตัวเขาอาจจะเป็นฟีลที่ดูนิ่งๆนะคะแล้วก็ มันเหมือนกับตัวเขาอาจจะดูนิ่งๆไม่ค่อยทำอะไรในเรื่องของความรักแต่ดูบรรยากาศโดยรวมเขาก็ยังแคร์แล้วก็ใส่ใจแล้วก็ดูแลเราค่อนข้างดีนั่นเองนะคะโอเคก็เรียบร้อยสำหรับสถานการณ์ความรักของชาวราศีกุมภ์นะคะในช่วงเดือนมกราคมก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะแล้วก็เพื่อนๆชอบสไตล์การอ่านประมาณนี้ไหมยังไงก็มา feedback มาบอกกันได้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ